ที่เนี่ยชื่อว่าตลาดปลาซึกิจิเว้ยของทั้งสดแล้วก็ถูกกูอ่ะถึงชอบซื้อกลับไปทำกินเองที่บ้านไง
กูจะได้ชิมฝีมือมึงสักมื้อปะวะ
เฮ้ยพวกมึงยังไหวกันอยู่ป่ะเราไปเดินเล่นกันก่อนแล้วหาอะไรกินเล่นดีไหม
ได้นะ
ไปดิ
ไปดิไป
ไป เออพวกมึงนะที่เนี่ยร้านโคตรเยอะเลยนะเว้ยกูชิมไปชิมมาจะอิ่มแล้วเนี่ยจริงแล้วของแม่งโคตรสดเลยแถมราคาก็ไม่แพงด้วย
ใช่ที่เนี่ยของทั้งสดแล้วก็ถูกกูอ่ะถึงชอบซื้อกลับไปทำกินเองที่บ้านไง
อ่า <laughs> สุดยอดแล้วเงี้ยกูจะได้ชิมฝีมือมึงสักมื้อปะวะ
เอ้ยไปพวกมึงกูหิวละไปหาอะไรแดกจริงจังดีกว่า
ก็ดีนะ
อร่อยปะอร่อยมึงอ่ะกินอยู่เนี่ยไปมึง
แต่เนี่ยคือร้านราเมงที่ดังที่สุดในย่านนี้เลยนะเว้ยถ้าไม่อร่อยจริงไม่ดังขนาดนี้หรอกเว้ย
แต่กูไม่เคยกินนี่หว่า ปกติก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวประเทศไทยอ่ะไอพีมึงสั่งเมนูอื่นให้กูได้ปะถ้าไม่อร่อยอ่ะมึงต้องสั่งจานใหม่ให้กูนะเว้ย
เออกูรู้แล้วแต่มึงชิมก่อน
ลองดูสักคำก่อน รับรองติดใจ บอกเลย เด็ดแน่นอน
อืมที่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพมากนะเว้ยถ้ามึงไม่กินอ่ะ <laughs> ขาดเอา
เอา
กินดิลอง
เออเออเออกินก็ได้แต่ถ้าไม่อร่อยนะสั่งจานใหม่ให้กูด้วย
เออกูรู้แล้วเดี๋ยวกูสั่งให้
เป็นไง โคตรอร่อยเลยว่ะ
โห อีกนานกว่าจะสุกเลยว่ะ เอางี้ไหมพวกมึง เรามาเล่นเกมฆ่าเวลากันดีกว่า ถ้ามึงหมุนช้อนแล้วหัวช้อนไปหยุดอยู่ที่ใครอ่ะ คนนั้นต้องพูดความจริง แค่นี้เอง กูเริ่มเลยนะ
เดี๋ยว ใหญ่ไปว่ามึง เกะกะโต๊ะนี่ แค่นี้ก็พอ
เออ อันนี้ก็ได้
อ่านี่เก็บไป
บีบอย
ตั้งแต่มึงเกิดมาเนี่ย มึง เคยมีอะไรกับใครมาแล้วทั้งหมดกี่คน
กูเหรอ บอกก็ได้ กูเคยมีมาแล้ว ศูนย์คน โอ้ อะ ทำไมวะ
เสียเวลา หมุนดิ เออ <laughs>
ปั๊บ ไอ้บาย
กูเหรอ งั้น เอาเรื่องที่พวกมึงอยากรู้กันเลยก็แล้วกัน ที่กูมาญี่ปุ่นเนี่ย ก็เพราะว่ากูอกหักแบบยับเยินมาก คือรักครั้งนั้นน่ะ กูหวังมาก พอจบ ก็เลยเจ็บ ก็เลยกะว่าเที่ยวรอบเนี้ย กูจะจัดแม่งให้สุดโต่งเลย เผื่อจะได้ลืมความทรงจำเก่าๆไปให้หมดสักทีอ่ะ
เฮ้ย เนื้อไหม้แล้วเนี่ย
โห
มึงไม่แดกกันเหรอ ช่วยหยิบดิ มีปะ เอาไป
เอาไม่ไม่ก็เอาไป
นี่ มา ถือว่าเป็นการฉลอง ที่พวกมึงอ่ะเป็นเพื่อนกับกู กูขอให้พวกมึงหยิบไก่ขึ้นมาคนละชิ้น เพื่อมาชนกับกูหน่อยเพื่อน เขามีแต่ชนแก้ว แต่กูอ่ะชนไก่เว้ย เพราะกูถนัดกินกับแก้วมากกว่า ชน วู้
มา
จัดไป เอ้ย อืม อร่อย
เอ้า เราชนไก่แล้วอะ ก็ต้องชนแก้วด้วยปะวะ
เออ มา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 
ชนะชนะ
ช
ช
น
น
เมื่อรักคำนั้นยังฝังในใจ ทุกคำยังเหมือนในอดีต